สวัสดีค่ะ student กลับมาพบกันในรายวิชาสังคมศึกษาอีกครั้งนะคะ และก่อนที่เราจะไปเริ่มบทเรียนนะคะ เราไปทำลับสมองกันก่อนนะคะ ลับสมองในวันนี้นะคะ ให้ student เข้าไปทำได้ที่แอปพลิเคชัน WordWall ตามลิงก์ที่ teacher แนบให้ได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ Number 1 ข้อใดเป็นประโยชน์ของการใช้จ่ายเงินไม่เกินตัวกอไก่มีหนี้สิน ขอไข่มีเงินไว้ซื้อของเล่น คอควายมีเงินเหลือเก็บ ข้อนี้ตอบอะไรนะคะ student เก่งมากเลยค่ะ ข้อนี้ตอบคอควายนะคะ ถ้าเราใช้จ่ายเงินไม่เกินตัวนะคะ เราก็จะมีเงินเหลือเก็บนั่นเองค่ะ Number 2 ถ้านักเรียนใช้จ่ายเงินเกินตัวจะส่งผลอย่างไรกอไก่ เงินไม่พอใช้ ขอไข่ มีเงินซื้อสิ่งของที่อยากได้ คอควาย มีเงินเหลือไว้ใช้ในวันข้างหน้า student คิดว่าถ้าเราใช้จ่ายเงินเกินตัวจะเกิดอะไรขึ้นคะ เก่งมากเลยค่ะ ตอบกอไก่นะคะ เงินไม่พอใช้ค่ะ Number 3 การปฏิบัติตนอย่างไรทำให้มีเงินออมกอไก่ ซื้อของน้อยกว่าเงินที่มี ขอไข่ ซื้อของมากกว่าเงินที่มี คอควาย ซื้อของเท่าที่มีเงิน เฉลยนะคะ ตอบกอไก่นะคะ ต้องซื้อของน้อยกว่าเงินที่มีนะคะ student ถึงจะทำให้เรามีเงินเหลือเก็บนะคะ Number 4 การจดบันทึกเงินออมมีประโยชน์อย่างไรกอไก่ ทำให้รู้จำนวนเงินออม ขอไข่ ทำให้รู้รายรับ คอควาย ทำให้รู้รายจ่าย เฉลยนะคะ student ตอบข้อกอไก่นะคะ ทำให้รู้จำนวนเงินออมค่ะ Number 5 ข้อใดคือประโยชน์ของการออมเงินกอไก่ มีเงินมากกว่าเพื่อน ขอไข่ มีเงินใช้จ่ายยามจำเป็น คอควาย มีเงินสำหรับให้เพื่อนยืม เฉลยนะคะ student ประโยชน์ของการออมเงินนะคะ นั่นก็คือขอไข่ค่ะ มีเงินใช้จ่ายยามจำเป็นนะคะ และ topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือรายได้รายจ่ายและการออมค่ะ รายได้หรือรายรับนะคะ รายได้หมายถึงผลตอบแทนที่ได้จากการประกอบอาชีพ โดยอาจจะได้เป็นเงินหรือสิ่งของต่างๆนะคะ เราจะเรียกว่ารายรับค่ะ ในช่วงวัยของ student นะคะที่ยังเรียนหนังสืออยู่ไม่สามารถประกอบอาชีพได้นะคะ รายรับที่เหมาะสมของเรานะคะ ก็อาจจะได้มาจากเงินที่คุณพ่อคุณแม่ให้นะคะ เงินที่ได้จากญาติพี่น้องค่ะ เงินทุนการศึกษานะคะ หรือเงินรางวัลจากการทำความดีค่ะ รายรับที่เป็นรายได้ที่ไม่เหมาะสมนะคะ student เช่นเงินที่ได้จากการโกงผู้อื่น เงินที่เกิดจากการลักขโมยจากผู้อื่นค่ะ เงินที่เกิดจากการทำงานที่ผิดกฎหมาย เงินที่ได้จากการเล่นพนันนะคะ ถือเป็นรายรับที่ไม่เหมาะสมนะคะ ต่อไปนะคะ student เราไปดูกันที่รายจ่ายนะคะ รายจ่ายนะคะหมายถึงเงินที่เราจ่ายออกไปนะคะ หรือค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายเพื่อซื้อสินค้าหรือบริการค่ะ การใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้นะคะ student จะทำให้เรามีเงินออมค่ะ การใช้จ่ายที่เหมาะสมนะคะ มีวิธีการดังนี้ค่ะ 1. นะคะ เลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพเหมาะสมกับราคาค่ะ 2. นะคะ แบ่งเงินเก็บออมไว้ใช้ในยามจำเป็นค่ะ 3. นะคะ จ่ายให้น้อยกว่ารายได้ค่ะ และ 4 นะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ เพื่อจะได้ทราบว่าเราได้รับเงินมาเท่าไหร่และจ่ายออกไปในสิ่งที่จำเป็นหรือไม่นะคะ ผลดีของการใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้นะคะ student จะทำให้เราดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ และมีเงินเหลือเก็บนำมาใช้ได้ในอนาคตนะคะ วันนี้ teacher มีวิดีโอเกี่ยวกับครอบครัวของพลอยนะคะ มาให้ student ได้ดูกันนะคะ เกี่ยวกับรายได้และรายจ่ายค่ะ
น้องๆ คะ การประกอบอาชีพนั้น ก็เพื่อที่เราจะได้มีรายได้ มาเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวนะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือ เราต้องเลือกประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่ผิดกฎหมาย มีคุณธรรมในการประกอบอาชีพ เพื่อที่เราจะได้อยู่ร่วมกับคนในสังคม ได้อย่างมีความสุข และเราจะได้มีความภูมิใจ ในเงินที่เราต้องทำงานเพื่อแลกมาด้วยค่ะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามกันได้เลยค่ะน้องๆ
น้องๆยังจำครอบครัวของพลอยได้ไหมคะว่าแต่ละคนประกอบอาชีพอะไรกันบ้าง เรากลับมาดูกันอีกครั้งนะคะคุณพ่อกับคุณแม่ของพลอยช่วยกันประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ คุณพ่อของพลอยจะต้องดูแลสวนผักผลไม้ของตนเองอย่างดีซึ่งจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงในผลผลิตของตน เมื่อผลผลิตเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะนำไปขายต่อให้กับพ่อค้าแม่ค้าหรือไม่ก็นำไปขายที่ตลาดโดยมีคุณแม่คอยเป็นผู้ช่วยอยู่และนอกจากนั้นคุณแม่ยังทำหน้าที่เป็นแม่บ้านอีกด้วยค่ะ ส่วนพลอยมีหน้าที่เรียนหนังสือแล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เราก็ได้รู้ไปแล้วว่าการทำงานประกอบอาชีพนั้นก็เพื่อที่จะให้มีรายได้หรือเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ซึ่งเงินเดือนหรือเงินที่ได้จากการขายของก็คือรายได้นั่นเองค่ะ อย่างคุณพ่อของพลอยเมื่อเอาผักผลไม้ไปขายก็จะได้รับเงินมาเป็นการแลกเปลี่ยนส่วนนี้เราเรียกว่ารายได้ ครอบครัวของพลอยมีรายได้จากการทำการเกษตรซึ่งค่าใช้จ่ายต่างๆของพลอยก็ได้รับมาจากคุณพ่อค่ะ
เราก็ได้รู้จักรายได้กันไปแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะนำเงินที่ได้มาไปซื้อสิ่งของต่างๆที่ต้องใช้จ่ายในแต่ละวัน เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ทั้งจ่ายค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าเสื้อผ้า ค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่ารายจ่ายนั่นเองค่ะ
น้องๆ คะ รายจ่ายคือการนำเงินที่ได้จากการทำงานไปใช้จ่าย การบริโภคก็หมายถึงการกินหรือการใช้สิ่งของที่เป็นสินค้าและบริการต่างๆเพื่อสนองความต้องการของเรา เราทุกคนก็ต้องเป็นผู้บริโภคทั้งนั้นนะคะ เช่นเราต้องรับประทานอาหารเราต้องใส่เสื้อผ้าเราต้องขึ้นรถเมล์เป็นต้นค่ะ
รายจ่ายของแต่ละครอบครัวก็จะแตกต่างกันไปตามความจำเป็นต่างๆนะคะ ทั้งรายจ่ายประจำวัน รายจ่ายประจำเดือน และรายจ่ายที่ไม่แน่นอน ซึ่งรายจ่ายเหล่านี้ก็เช่น การจ่ายค่าอาหาร การจ่ายเพื่อเป็นค่าบริการ การจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟฟ้าของบ้าน ค่าโทรศัพท์ หรือแม้แต่เวลาที่เราป่วยไปหาหมอ เงินที่จ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาล เราก็เรียกว่าเป็นรายจ่ายเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูรายจ่ายที่บ้านของพลอยกันนะคะน้องๆ ในแต่ละวัน คุณพ่อคุณแม่ของพลอยจะต้องจ่ายเงินให้พลอยไปโรงเรียน จากนั้นในทุกๆวัน คุณแม่ก็จะต้องออกไปซื้อกับข้าว มาทำเป็นอาหารให้ครอบครัวรับประทาน และก็ต้องดูแลในการชำระค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า หรือถ้าต้องการที่จะซื้อของอื่นๆ หรือสมาชิกในบ้านป่วย ต้องไปหาคุณหมอ คุณแม่ก็จะต้องแบ่งเงินมาใช้จ่ายในส่วนนี้ด้วยค่ะ น้องๆเห็นไหมคะ ว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นรายจ่ายของครอบครัวทั้งนั้นเลยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่คือหัวหน้าครอบครัวที่ต้องทำงานเพื่อหารายได้มาใช้จ่ายภายในครอบครัว เราเป็นลูกก็ต้องรู้จักใช้จ่ายเงินให้เหมาะสมด้วยนะคะ
การใช้จ่ายเงินของครอบครัวมีมากมายเลยนะคะ ทั้งรายจ่ายที่เป็นส่วนรวมของทุกคน และรายจ่ายของแต่ละคน ดังนั้นถ้าเรามีสิ่งที่ต้องการซื้อแต่จำเป็นไม่มากนัก เราก็ควรที่จะคิดก่อนที่จะซื้อทุกครั้ง ว่ามีความจำเป็นมากน้อยเพียงใด มีประโยชน์หรือไม่ เรายังเป็นนักเรียนที่ยังไม่สามารถทำงานหางานเองได้ ต้องขอเงินจากคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็มีรายจ่ายมากอยู่แล้วนะคะ เราก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัด ด้วยการรู้จักใช้สิ่งของ ซื้อแต่สิ่งที่จำเป็น รู้จักเก็บออมเงินไว้ใช้ในยามจำเป็นค่ะ เพียงเท่านี้ เราก็จะช่วยลดรายจ่ายของคุณพ่อคุณแม่ไปได้เยอะเลยค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
รายจ่ายที่เหมาะสมและไม่เหมาะสม ค่ารถโดยสารประจำทาง เหมาะสมไหมคะ student เหมาะสมนะคะ เก่งมากค่ะ จ่ายเงินเพื่อซื้อเสื้อผ้าใหม่ตามเพื่อน เหมาะสมหรือเปล่าคะ student เก่งมากเลยค่ะ ไม่เหมาะสมนะคะ จ่ายค่ารักษาพยาบาล เหมาะสมนะคะ student สรุปนะคะ student รายได้นะคะคือเงินที่ได้รับมาจากการทำงานค่ะ รายจ่ายนะคะคือเงินที่ใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้าและบริการค่ะ ส่วนเงินออมนะคะคือเงินที่ได้มาจากรายได้เมื่อหักรายจ่ายแล้วนะคะ จะเหลือเงินจำนวนหนึ่งค่ะ เรียกว่าเงินออมนะคะ ต่อไปนะคะ student ให้ student ทำแบบฝึกหัดในแอปพลิเคชัน Live Worksheet ตามลิงก์ที่ teacher แนบให้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันในครั้งถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ